รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แพะนมภูเก็ตนะฮะซึ่งจะต่างกับแพะนมสายพันธุ์อื่น โดยสิ้นเชิงฮะเพราะถ้าสังเกตได้เนี่ย แพะนมที่เราทำเนี่ย โดยลักษณะ รูปลักษณ์ภายนอกก็จะต่างกับแพะนมโดยทั่วไปก็คือจะมีลักษณะของการพัฒนาพันธุ์ที่สามารถให้เนื้อได้ด้วย ไม่ใช่มีเฉพาะแค่นม ซึ่งนี่ก็เป็น โจทย์หลักโจทย์ใหญ่ของการพัฒนาแพะ เพื่อทำยังไง ในเมื่อเขาให้นมได้แล้วเป็นข้อดีของเขาแล้ว อีกข้อที่เขาต้องให้เราก็คือต้องแลกเนื้อได้ด้วย
รายการวันนี้ขวัญนำคุณผู้ชมเดินทางมารู้จักกับฟาร์มแพะนมแห่งแรกของจังหวัดภูเก็ต เป็นฟาร์มแพะนมของบังมานิตงานแข็ง เกษตรกรตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ที่ประสบความสำเร็จในวิชาเลี้ยงแพะ จนสามารถขยายสายพันธุ์แพะได้หลากหลาย ได้พันธุ์แพะพื้นเมืองที่แข็งแรง มีสายพันธุ์แพะนมที่ให้ทั้งนมแพะและเนื้อแพะ ที่สำคัญแพะในฟาร์มของบังมานิตยังคว้ารางวัลพระราชทานมากมายในการประกวดแพะจากเวทีต่างๆในระดับประเทศ จนตอนนี้รางวัลล้นบ้านบังมานิตเลยล่ะค่ะ น่ารักจังเลยแพะเต็มเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะรายการเรามาอยู่กันที่ NSC Farm นะคะ ที่นี่นะคะถือว่าเป็นฟาร์มแพะนมที่เริ่มต้นในการที่จะเลี้ยงแพะนมนะคะ แห่งแรกของจังหวัดภูเก็ตเลยละค่ะ ที่ฟาร์มแห่งนี้นะคะ สะอาดสะอ้านมากนะคะ จะเห็นว่ามีแพะอยู่หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ทั้งพันธุ์พื้นเมืองและพันธุ์ต่างชาติด้วยนะคะ ซึ่งมีแพะกว่า100ตัวเลยละค่ะ มีทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แพะนะคะ รวมถึงลูกๆแพะด้วยนะคะ นอกจากการเลี้ยงแพะนมแล้วก็จะมีแพะเนื้อสายพันธุ์ต่างชาตินะคะ ที่ผ่านการประกวดมีรางวัลชนะเลิศมาจากหลากหลายเวทีนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมารู้จักกับแพะนมรวมถึงมารีดแพะนมที่นี่กันด้วยนะคะ เพราะว่าแพะนมนั้นหรือว่านมแพะนะคะที่ได้จากแพะนั้นมีคุณค่าและก็ประโยชน์มากมายเทียบเท่านมแม่เลยล่ะค่ะ ติดตามจากรายการวันนี้ได้เลยค่ะ ฟาร์มแพะของบังมานิตมีเคล็ดลับวิธีการเลี้ยงอย่างไร จนกลายเป็นฟาร์มแพะตัวอย่างของจังหวัดภูเก็ต วันนี้ขวัญจะนำเยี่ยมชมฟาร์มเลี้ยงแพะบังมานิตเองค่ะ ว่าฟาร์มที่นี่บังเขาเลี้ยงทั้งแพะเนื้อและแพะนมแบบครบวงจร รวมทั้งยังเป็นฟาร์มเจ้าของรางวัลระดับประเทศได้อย่างไรมาชมกันเลยค่ะ
ผมนายมนิตงานแข็งนะฮะเกษตรกรตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตก็เริ่มเลี้ยงแพะเมื่อปี 2549 นะฮะด้วยกับการที่ เริ่มว่าความคิดที่ว่าเลี้ยงแพะนี่ก็คือเราเบื่อกับอาชีพลูกจ้างนะฮะก็คือเมื่อก่อนที่จะมาเลี้ยงแพะนี่ก็คือเป็นลูกจ้างโรงแรมเป็นพนักงานโรงแรมฮะ ก็ คิดจะพลิกผันชีวิตตัวเองด้วยความที่ว่าไม่ต้องการเป็นลูกจ้างแล้วมามองที่อาชีพเกษตร ก็ไปศึกษาอยู่พักหนึ่งสักประมาณ 4-5 เดือน ก็มาหยุดอยู่ที่สัตว์ตัวนี้ก็คือแพะนะฮะด้วยจุดมุ่งหมาย ลงรายละเอียดถึง เรื่องแพะนมเลย นะฮะอาจจะเป็นเกษตรกรคนแรกในจังหวัดภูเก็ตที่ เริ่มเลี้ยงแพะครั้งแรก กับสายพันธุ์แพะนม ฮะส่วนท่านอื่นเขาจะเริ่มจากสายพันธุ์พื้นเมืองสายพันธุ์แพะเนื้อแต่ที่ผมจับประเด็นตรงที่แพะนมก็คือหนึ่ง ก็พอได้ศึกษาและก็รู้ว่า นมแพะมันมีประโยชน์นะฮะแล้ว ในพื้นที่ ในท้องถิ่นเนี่ยยังหารับประทานยากนะฮะแล้วก็ ราคาก็ค่อนข้างจะแพงนะฮะแล้วก็ไม่ได้สดหรือปลอดภัยแค่ไหนเราก็ไม่สามารถรู้ต้นทาง ก็จึงเป็นที่มาให้เริ่มการทำแพะนมจนถึงปัจจุบันนี้
บังมานิตเล่าให้ฟังว่าเริ่มต้นเลี้ยงแพะตั้งแต่ปี 2549 เป็นเวลา 13 ปีแล้วค่ะ ที่บังมานิตคลุกคลีอยู่กับการเลี้ยงแพะ และทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับการหาข้อมูล เพื่อพัฒนาสายพันธุ์แพะ เพราะบังมานิตบอกว่า วิชาแพะไม่มีสูตรสำเร็จ ผู้เลี้ยงแพะต้องตีโจทย์ในการเลี้ยงแพะกันเองค่ะ
จะเป็นลูกรุ่นที่เก็บไว้เพื่อ สำหรับเกษตรกรที่สนใจนะสนใจจะเอาไปพัฒนาสายพันธุ์อาหารเนี่ยแยกเป็น2ส่วน
อันนี้ให้ได้ปะคะ
ได้ฮะ ก็คือในส่วนของอาหารหยาบ
ค่ะ
เราเรียกศัพท์วิชาการว่าอาหารหยาบก็คือ พวกพืชสีเขียวใบไม้หญ้าอะไรต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเกษตรกรตัวเกษตรกรเองต้องทำความเข้าใจและทำความรู้จักกับ พืชที่เราจะเอามาให้กินอย่างตัวนี้เนี่ยกระถิน
ค่ะ
นะฮะกระถินสดเนี่ยอันตรายถึงตายก็คือเขาถ้าเขากินเยอะเนี่ยเขากินเยอะเนี่ยเขาจะเกิดอาการท้องอืด
ค่ะ
ตัวเกษตรกรเองเดี๋ยวนี้ไม่ยากฮะ ข้อมูลวิชาการของกรมก็มีนะฮะเข้าไปศึกษานิดนึง หลักๆเขาถามว่าบ้างใช้อาหารข้นเลี้ยงแพะอย่างเดียวเหรอจริงๆแล้ว
อาหารข้น
ใช่ฮะซึ่งมีความจำเป็นไหม ในส่วนของการทำแพะนมเนี่ยตัวนี้เรายังเลี่ยงไม่ได้ ดูไซส์นี้ไว้นี่คือแม่พันธุ์ที่โตเต็มวัยแล้วเดี๋ยวไปดูสายพันธุ์ที่มีสายเลือด จากแพะเป็นสายพันธุ์ที่เราพัฒนาขึ้นมานะ อย่างซาเนนก็ต้องเป็นสีขาวหรือครีมนะอย่างแองโกก็จะเป็น จมูกโด่งหูยาวหูลายหูกระแววตา ฮะแววตาสดใส ความมันวาวของขนเนี่ย เราจะดูได้ว่าแพะเราเนี่ยสุขภาพดี แพะนมภูเก็ตนะฮะซึ่งจะต่างกับแพะนมสายพันธุ์อื่น โดยสิ้นเชิงฮะเพราะถ้าสังเกตได้เนี่ย แพะนมที่เราทำเนี่ย โดยลักษณะ รูปลักษณ์ภายนอกก็จะต่างกับแพะนมโดยทั่วไปก็คือจะมีลักษณะของการพัฒนาพันธุ์ที่สามารถให้เนื้อได้ด้วย ไม่ใช่มีเฉพาะแค่นมซึ่งนี่ก็เป็น โจทย์หลักโจทย์ใหญ่ของการพัฒนาแพะ เพื่อทำยังไง ในเมื่อเขาให้นมได้แล้วเป็นข้อดีของเขาแล้ว อีกข้อที่เขาต้องให้เราก็คือต้องแลกเนื้อได้ด้วย ก็เลยพัฒนาเรื่อยมาโดยเริ่มจากการนำสายพันธุ์ซาแนนเนี่ยมา crossbreed กับสายพันธุ์พื้นเมืองเป็นตัวตั้งต้นแล้วก็มีในกลุ่มของแพะเนื้อก็คือแองโกนูเบียนและก็พันธุ์บอเข้ามาเสริม ซึ่ง จะทำให้ภาพลักษณ์ของซาแนนที่ใช้ชื่อว่าแพะนมภูเก็ตเนี่ย ต่างไปจากซาแนนในท้องถิ่นอื่นๆ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะคนจะนำคุณผู้ชมนั้นมาทัวร์โรงเรือนที่ NSC ฟาร์มแพะของบังมานิตนะคะ อย่างที่เห็นด้านข้างขวัญตรงนี้นะคะ ก็เป็นแพะประเภทพวกสายพันธุ์ประกวดและนี่เป็นแพะสวยงามนะคะ ที่เห็นในทางงดงามมากเป็นสายพันธุ์บอลนั่นเองนะคะ แล้วก็พันธุ์ท็อกเกนเบิร์ดนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นแพะที่ชนะเลิศนะคะ ในการประกวดจากเวทีต่างๆของบังมานิตนั่นเองนะคะ รวมถึงอีกหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ภายในฟาร์มแห่งนี้นะคะนี่ค่ะสายพันธุ์ซาแนนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ สวยนะคะ นี่พันธุ์ซาแนนก็จะเป็น พันธุ์แบบว่าตัวขาวๆสวยๆหน่อยนึงเขาก็จะสวยงามนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นลูกแพะนั่นเองนะคะกำลังนอนพักกันอยู่นะคะ ลูกแพะน่ารักทีเดียวนะคะ ที่นี่จะมีการแยกกันนะคะ ระหว่างพ่อแพะแม่แพะแล้วก็ลูกแพะนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แพะนั้นเกิดการชนกันนั่นเองนะคะภายในโรงเรือนแพะของบางมานิตนะคะ ก็จะเห็นว่ามีเป็นสัดส่วนนะคะ แต่ละสายพันธุ์นะคะ ก็จะมีทั้งลูกแพะด้วยนะคะ รวมถึงด้านในนู้นค่ะ เป็นแพะนมนะคะ ซึ่งเป็นแม่พันธุ์กำลังที่จะรอรีดนมมาชมกันเลยค่ะ
คือต้องทำความเข้าใจก่อนฮะแพะนมจะให้นมได้ก็ต่อเมื่อเขาต้องท้องนะฮะก็คือพอถึงอายุพร้อมจะผสม นะเราก็จับเขาผสมพันธุ์ หลังจากผสมเสร็จปุ๊บเขาจะตั้งท้อง5 เดือน หลังจาก5 เดือนผ่านคลอด เขาก็เลี้ยงลูกอีก3 เดือน เราถึงเอานมเขาก็คือตกแล้วประมาณ8 เดือนฮะตอนนี้เป็นแม่พันธุ์รีดนมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10 10 13 14 ตัวเราทำแต่ละล็อตเนี่ย ล็อตหนึ่งจะไม่ให้เกิน15ตัวเพราะมันอยู่ในปัจจัยที่ว่า นมเราเนี่ยเราต้องการสดทุกวัน ฮะนี่คือสำคัญคือถ้าเราไม่มีการวางแผนในการผสมแพะสมมุติคุณมี50แม่คุณผสมพร้อมกันทีเดียวคุณจะได้นมเยอะช่วงเดียว แล้วก็จะ ขาดพร้อมกันแต่เนี่ยเรามีแม่พันธุ์40แม่เนี่ยเราวางเป็น3รุ่นนะฮะก็แต่ละรุ่นจะห่างกันประมาณ4 เดือนมันจะโฟลว์ทั้งปีนี่คือ คนที่ทำแพะนมถ้าไม่มีการวางแผนเนี่ย ไม่เข้าใจและไม่ศึกษาเนี่ย ยากนิดนึง
ฟาร์มแพะของบางมานิตจะมีแพะหลากหลายสายพันธุ์ได้แก่ สายพันธุ์ซีแนน แพะนมสวิตเซอร์แลนด์ ที่บางพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาเอง ยังมีพันธุ์เนื้อ เป็นแพะสายพันธุ์บอ สายพันธุ์ทกกิ้งเบิร์ด และสายพันธุ์แอนพาย เป็นสายพันธุ์แพะนม4สายพันธุ์กว่า 100 ตัวภายในฟาร์มของบางค่ะ
อย่างสายพันธุ์ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะฮะ เราเรียกว่าแพะ สายพันธุ์พื้นเมืองปากใต้นะฮะคือแพะพันธุ์พื้นเมืองในประเทศไทยเนี่ยแยกจำเพาะได้หลายพันธุ์ หลักๆก็จะเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองภาคเหนือภาคกลาง แล้วที่เห็นเนี่ยคือภาคใต้หรือในกลุ่มของคาบสมุทรอินโดจีนนะฮะ คือพวกนี้ต้นสายเดิมๆว่ากันว่ามาจากทางฝั่งมาเลเซีย ทางมาเลเซียก็จะเรียกแกมบิดกัจจังหรือกัจจังง่ายๆแพะกัจจัง ซึ่งลักษณะประจำพันธุ์เขาคือ เป็นแพะที่ตัวเล็กนะฮะตัวเล็กรูปร่างค่อนข้างเล็กเปรียว หากินเก่งทนทานต่อดินฟ้าอากาศนะฮะ แต่ข้อด้อยเขาคืออัตราแลกเนื้อ น้อยก็คือง่ายๆตัวเล็กนะฮะตัวเต็มวัยอยู่ที่ประมาณตัวผู้น้ำหนักประมาณ30กิโลตัวเมียก็ประมาณ20กิโลนี่คือตัวเต็มวัยของเขาแล้วนะฮะ ซึ่งในส่วนของพันธุกรรมส่วนดีที่เขามีเนี่ยเราต้องการตรงนี้ ในการมาต่อยอด โดยการพัฒนาสายพันธุ์แต่เราต้องคงความเป็นพื้นเมืองอย่างนี้ไว้เพราะณปัจจุบันนี้ ในภาคใต้เราเนี่ยในเขต8เรารู้สึกว่าจะมีเกษตรกรที่หันมาให้ความสนใจกับสายพันธุ์นี้ มีไม่ถึง10รายนะฮะที่มาลงรายละเอียดลงลึกผมในฐานะที่เราชอบแพะด้วยชอบทุกสายพันธุ์เราเลี้ยงหนึ่งเพื่ออนุรักษ์ คงไว้ไม่ให้มันสูญพันธุ์สอง อยากได้ เขาเรียกว่าพันธุกรรมดีในเรื่องของ การทนทานต่อสภาพอากาศนะฮะ ข้อนี้จำเป็น ที่คนเลี้ยงแพะต้องศึกษานะฮะ ก็คือจะเอาพวกนี้เนี่ยมา cross breed กับสายพันธุ์อื่น
บางมานิตบอกกับขวัญว่าการเลี้ยงแพะต้องให้ความสำคัญกับการสร้างโรงเรือนเลี้ยงแพะ ยิ่งการเลี้ยงแพะในภาคใต้อากาศค่อนข้างชื้น และแพะเป็นสัตว์ไม่ชอบอากาศชื้น ดังนั้นโรงเรือนแพะต้องยกสูงประมาณ 1 เมตร คอกต้องโปร่ง อากาศถ่ายเทได้สะดวก ภายในคอกแพะจะมีภาชนะให้อาหาร และภาชนะใส่น้ำไว้พร้อมค่ะ
ก่อนอื่นเรามาศึกษาเรื่องโรงเรือนก่อน ฮะโรงเรือนที่ใช้เลี้ยงแพะเนี่ยทางภาคใต้เนี่ย ก็คือถ้าที่เรารู้เนี่ย อากาศบ้านเราค่อนข้างจะชื้นนะฮะในช่วงของหน้าฝน แพะเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยชอบหรือถูกโฉลกกับอากาศชื้นนะฮะเพราะฉะนั้นคอกแพะเนี่ยควรจะยกพื้น นะฮะอย่างน้อยๆก็สักเมตร ความสูงจากพื้นนะฮะแล้วก็ตีฟากเนี่ย สามารถให้ขี้เขาได้ตกร่องไม่ คือเอาง่ายๆไม่อับ คอกต้องโปร่งนะฮะ อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะฮะ แล้วก็เราจะจัดการเนี่ย กั้นรก การล็อกในที่นี้คือเราจะแบ่งอายุแบ่งประเภทของแพะ นะฮะก็คือพ่อพันธุ์เพศผู้นี่ก็จะอยู่ในส่วนของเพศผู้นะฮะลูกแพะตัวเล็กๆเด็กๆเพิ่งหย่านมเขาก็จะอยู่ในส่วนของเขาไม่มีการปะปนกันสาเหตุที่ทำอย่างนี้เพราะว่า แพะเนี่ย มันเป็นสัตว์ที่เพรียวแล้วก็ดุ ในสายพันธุ์บางสายพันธุ์โดยเฉพาะสีขาวๆก็คือสายพันธุ์ตาแนนเนี่ย เขาชอบชนชอบเล่นกันและก็เล่นกันเจ็บๆถ้าเราไม่มีการแยก สมมุติว่าเราเอาตัวใหญ่ไว้กับตัวเล็กตัวเล็กเจอชนแน่ฮะ ก็คือต้องจัดสรรปันส่วนคอกให้ดีแล้วก็ควรจะมีรางอาหาร ทั้งอาหารข้นอาหารหยาบให้แพะได้กินอย่างพอเพียงมีน้ำวางไว้ให้นะฮะ
อย่างที่บางมานิดบอกค่ะว่า วิชาแพะไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว ผู้เลี้ยงแพะต้องศึกษาโจทย์ในการเลี้ยงแพะกันเอาเอง สูตรใครสูตรมันค่ะ เพราะแพะแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน ทั้งสภาพอากาศและลักษณะของแพะ
คือแพะวิชาแพะมันไม่มีสูตรสำเร็จ มันไม่มีสูตรสำเร็จคุณต้องหาสูตรของตัวคุณเองให้เจอเพราะในแต่ละท้องที่พืชอาหารสัตว์เราต่างกันหมดไม่สามารถเลี้ยงเลียนแบบกันได้แค่เป็นแนวทางปัจจุบันแล้วมีแม่พันธุ์นะฮะที่เป็นฐานแม่พันธุ์นี่ประมาณ40แม่นะฮะ มีแม่พันธุ์40แม่และจะเป็นแพะรุ่นแพะสาวเนี่ยก็โดยรวมๆ ทั้งหมดทั้งฟาร์มก็ประมาณ100ตัวฮะ ทั้งหมดสายพันธุ์ในฟาร์ม ที่บอกที่เกริ่นไปข้างต้นนะฮะก็จะมีสายพันธุ์หลัก ซึ่งทำมาตั้งแต่ปีแรกเลยก็คือสายพันธุ์ซาแนนนะฮะเนี่ยสีขาวแบบนี้ ฮะสายพันธุ์ซาแนนซึ่งเป็นแพะนมจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์แต่ที่มีอยู่ในฟาร์มเนี่ยเราพัฒนาพันธุ์ขึ้นมาเองนะฮะ อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือ จะเป็นสายพันธุ์เนื้อ ก็คือสายพันธุ์บอ นะฮะ ลักษณะประจำพันธุ์ของบอก็คือสีลำตัวจะเป็นสีขาว คอเขาจะเป็นสีแดงก็คือขาวหัวแดงนะฮะ อีกหนึ่งสายพันธุ์ ในกลุ่มของสวิตก็คือท็อกเกนเบิร์กนะฮะ ตัวจะเป็นสีน้ำตาลนะฮะน้ำตาลมีแถบหน้าสีขาวหูตั้งเหมือนกันก็คือลักษณะคล้ายๆกับซาเนน ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือเอ็นพายนะฮะก็ในกลุ่มของสวิตเหมือนกันนะฮะ หลักๆสายนมเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ4สาย ก็คือสวิตเมดทั้งหมดแต่สวิตเมดตั้งแต่ ครั้งบรรพบุรุษก็แล้วแต่เราเอามาพัฒนาพันธุ์เอง เพราะเราไม่ยึดกับคำว่าของนอก เพราะมันเป็นสิ่งที่เกษตรกรเวลานำไปทำต่อเนี่ยมันทำไม่ได้ มันต้องใช้ ทุนใช้วิชาการที่มันค่อนข้างจะ ยากพอสมควรแต่เรามาทำแพะเนี่ย ให้เกษตรกรสามารถ เอาไปต่อยอดได้ นี่คือ ความคิดสำคัญหรือก็หัวใจหลักของการทำแพะที่นี่ พื้นเมืองก็จะเป็น มีอยู่สองสี ก็คือ สีโหนดหรือสีน้ำตาลไหม แล้วก็มีขอบสันหลังสีดำๆเนี่ย เขาจะใช้ชื่อเรียกว่าโหนดวังพญา อีกสีหนึ่งก็คือสีดำ ซึ่งจะใช้เรียกชื่อว่าดำวังคีรีสองสี ในเฉดของภาคพื้นเมืองภาคใต้มีแค่สองสีนี้ถ้าเป็นสีอื่นแซมขึ้นมาจะเป็นสีขาวสีอะไรพวกนี้ถือว่าเป็นแพะ กลายพันธุ์หรือลูกผสมทั้งหมด
วันนี้ขวัญได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมฟาร์มแพะชื่อดังของจังหวัดภูเก็ตทั้งที ต้องลองเป็นลูกมือบังมานิดช่วยบังเลี้ยงแพะสักวันค่ะ แพะที่นี่ท่าทางใจดี น่ารักด้วยนะคะ น่าจะเลี้ยงไม่ยากค่ะ ของขวัญสักอย่างเลี้ยงแพะแค่นี้สบายมากค่ะ
<laughs> ตอนนี้ลุมล้อมด้วยแพะนะคะ มันมองหน้าขวัญด้วยค่ะ แล้วก็เข้า ไม่ให้ป้าในนี้มีกี่ตัวแพะป้าเข้ามาด้วยดีกว่าไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก
มันมองหน้า
ทำร้ายแน่นอนทำร้ายแน่นอน
วันนี้ขวัญสนุกกับการเลี้ยงแพะมากเลยค่ะ นั่นเพราะแพะในฟาร์มน่ารักคุ้นกับคนเป็นอย่างดี และบางตัวก็แสนรู้มากๆค่ะ เข้าใจภาษาที่เราสื่อสารได้ด้วย และขวัญก็แน่ใจวันนี้เองว่า แพะสามารถเข้าใจในสิ่งที่ขวัญพูด ดูอย่างแพะตัวนี้สิคะ มองหน้าขวัญแบบมีคำถามมากเลยค่ะ ว่าแพะทำอะไรผิด
เธออะผิด เข้าใจไหม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเธอเป็นแพะรับบาปไง ไม่ต้องมองหน้าเรา เข้าใจใช่ไหม ผิด โอเคไหม โอเค เธอผิด เธอต้องยอมรับผิด เธอเป็นแพะรับบาป มองกล้อง นู่น นู่น นู่น
หลังจากเป็นที่รักของแพะจนสนิทสนมกับแพะทุกตัวในฟาร์มของบังมานิตแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลารีดนมแพะ แพะทุกตัวจะรู้หน้าที่ของตัวเองว่าต้องรีดนมแล้ว คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรับชมความน่ารักของแพะนม และการรีดนมแพะได้ในสัปดาห์หน้านะคะ มาชมกันว่าการรีดนมแพะนั้นรีดอย่างไรนะคะ น้ำนมแพะมีคุณค่ามีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรบ้าง และนำไปแปรรูปเป็นอะไรได้บ้าง แพะกินอะไรเป็นอาหารและเราจะมาให้อาหารแพะกันในสัปดาห์หน้านะคะ ที่สำคัญค่ะจะนำไปดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ภายในฟาร์ม ซึ่งเป็นพ่อพันธุ์แพะที่ชนะเลิศได้รับรางวัลพระราชทานด้วย บอกเลยค่ะว่าตัวโตมากๆค่ะ
ครับก็อยากจะฝากถึง ผู้ที่สนใจหรือเกษตรกรมือใหม่นะฮะ คือจริงๆแล้วการทำฟาร์มแพะการเลี้ยงแพะเนี่ย ไม่ยากครับ นะฮะไม่ยาก แต่ต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าการทำงานที่มันเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตหรือสัตว์พวกนี้ เราไม่มีวันหยุดครับ เราไม่มีวันหยุดไม่มีวันลาฮะ ถ้าคุณทำใจพร้อมรับสภาพ คิดจะทำแพะเนี่ย ใจครับสำคัญนะฮะแล้วเรื่ององค์ความรู้ตอนนี้เนี่ย ผมเชื่อว่า หาดูได้ง่ายนะฮะทำความเข้าใจศึกษาก่อนที่ จะลงมือทำนะและเชื่อแน่ว่า ทุกคนก็เลี้ยงได้ฮะไม่ยากครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจการเลี้ยงแพะต้องห้ามพลาดนะคะ ในสัปดาห์หน้ากลับมาเรียนรู้วิชาแพะกับบังมานิตกันต่อค่ะ รับรองได้เลยว่าได้รับความรู้แบบเต็มอิ่มอย่างแน่นอน ส่วนใครที่ต้องการมาศึกษาเรียนรู้ หรือมาดูงานที่ฟาร์มแพะนม ก็เดินทางมาได้ที่ฟาร์มแพะของบังมานิตงานแข็ง ในตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะขวัญอยู่ในคอกแพะนะคะ ซึ่งรอบๆตัวขวัญนะคะ ก็จะเป็นแพะนม เป็นแพะนมหลากหลายสายพันธุ์นะคะ มีทั้งสายพันธุ์ซาแนนนะคะ นี่ค่ะ ตัวโตมากและเขาก็สวยมากเลยนะ พันธุ์แอมไพร์นะคะ รวมถึงพันธุ์แองโกโนเบียนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นแพะนมที่เพิ่งผ่านการรีดนมไปเมื่อสักครู่นะคะ ดูสิคะแพะนมล้อมรอบขวัญนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ บางตัวตอนนี้ค่ะมีมาดมมากัดมีมาเล็มๆหน่อยนึงนะคะ ตรงนี้ค่ะสำหรับใครนะที่ชื่นชอบเรื่องของ แพะนะคะสามารถเดินทางมาหาบางมานิดนะคะ มาเรียนรู้เรื่องการเลี้ยงแพะนม ซึ่งบอกว่าที่นี่นั้นเป็นที่แห่งแรกนะคะที่เริ่มเลี้ยงแพะนมนะคะที่ NSC Farm นั่นเองนะคะ นอกจากมีแพะนมแล้วก็จะมีแพะเนื้อด้วย แล้วก็ที่สำคัญมีนมแพะจำหน่ายด้วยนะคะ ซึ่งนมแพะนั้นก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ มีคุณค่าเทียบเท่านมแม่ด้วยนะคะ วันนี้ขวัญลายพร้อม ๆ กันกับน้องแพะตรงนี้นะคะ พบกันใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โอ้แพะเยอะมากลูกเดี๋ยวอยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆเด็กๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆโอเคอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอ่ะแม่ขวัญขอไปก่อนนะจ๊ะเด็กๆนี่นะคะ น้ำนมเห็นไหมคะ
น้ำ
ออกมาแล้วจ้า
อาทิตย์ละครั้งสองครั้ง
ได้ละนี
ถ้าผมว่าน่าจะมาจากคนมากกว่า
่
แต่จริงๆเนี่ย
อุ้ยอันนี้ได้เยอะเลยอ่ะ อุ้ย
ไม่ตัวผู้ที่
ฝีมือขวัญค่ะ
พวกนี้ผมผสมเทียมไป แต่นี้ผมว่า